พระธรรมอาโมสบทที่ 6 อิสราเอลจะถูกทำลายเพราะความนิ่งนอนใจ วิบัติแก่ผู้ที่อยู่อย่างสบายในซิโยน และแก่ผู้ที่วางใจในภูเขาสมาเรีย คือผู้มีชื่อเสียงโดดเด่นแห่งประชาชาติ ผู้ซึ่งพงศ์พันธุ์อิสราเอลมาหานั่นน่ะ จงไปยังเมืองคาเน และดูเอาเถิด จากที่นั่นก็ไปยังฮามัตเมืองใหญ่ แล้วลงไปยังเมืองกัตของชาวฟิลิสเตีย เมืองของเจ้า ดีกว่าอาณาจักรเหล่านี้หรือ หรืออาณาเขตเมืองเหล่านั้นใหญ่กว่าอาณาเขตเมืองของเจ้าหรือ โอ้ เจ้าผู้อยากผัดวันหายนะให้เนิ่นไป แต่กลับนำเอาการปกครองที่ทารุณเข้ามาใกล้ วิบัติแก่ผู้ที่นอนบนเตียงงาช้าง และผู้ซึ่งเหยียดกายอยู่บนเก้าอี้นอน และแกะลูกแกะ ที่ได้มาจากฝูงแกะ กับลูกวัวจากคอกวัว ได้ร้องเพลงเล่นเล่นประสานเสียงพิณใหญ่ เขาใช้เครื่องดนตรีแต่งเพลงใหม่เหมือนดาวิด ผู้ใช้ชามใส่เหล้าองุ่นดื่ม และชโลมตัวด้วยน้ำมันอย่างดี แต่ไม่เป็นทุกโศกในเรื่องความพินาศของโยเซฟ เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องเป็นพวกแรกที่ตกไปเป็นเชลย และเสียงรื่นเริงของพวกที่นอนเหยียดกายก็จะหมดสิ้นไป พระยาเวห์องค์เจ้านายได้ทรงปฏิญาณเองว่า พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพตรัสว่า เราสะอิดสะเอียนความเย่อหยิ่งของยาโคบ และเกลียดป้อมทั้งหลายของเขา เราจะมอบเมืองนั้นและสิ่งสารพัดที่อยู่ในเมืองนั้นแก่ศัตรู ถ้าในบ้านเดียวมีคนเหลืออยู่10 คน เขาจะต้องตายหมด และเมื่อญาติผู้ตายคือผู้ที่เผาศพมา เพื่อจะนำกระดูกออกนอกบ้าน และจะกล่าวกับคนที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องชั้นในของบ้านนั้นว่า ยังมีใครอยู่กับเจ้าหรือ เขาจะตอบว่าไม่มี และเขาจะกล่าวว่า จุจุ อย่าให้เราออกพระนามของพระยาเวห์ เพราะนี่แน่พระยาเวห์ทรงบัญชาแล้ว บ้านใหญ่จะถูกตีแตกเป็นชิ้นๆ และบ้านเล็กก็จะแตกเป็นเสี่ยงๆ ม้าวิ่งบนศิลาได้หรือ มีผู้ใดใช้โคไถทะเลได้หรือ แต่พวกเจ้าได้เปลี่ยนความยุติธรรมให้เป็นพิษ และเปลี่ยนผลของความชอบธรรมให้ขม เจ้าทั้งหลายผู้เปรมปรีในการยึดเมืองโลเดบา ผู้กล่าวว่า เราได้ยึดคาลานาอิมมาเป็นของเรา ด้วยกำลังของเรามิใช่หรือ พระยาเวห์พระเจ้าจอมทัพตรัสดังนี้ว่า นี่แน่พงศ์พันธุ์อิสราเอลเอ๋ย เราจะยกชาติหนึ่งขึ้นต่อสู้เจ้า แล้วเขาจะบีบบังคับเจ้าตั้งแต่ทางเข้าเมืองฮามัต ถึงลำธารอาราบา